นแดดบ้างโดนอะไรบ้างเงี้ยผมว่า ผมว่าก็โอเคนะ เขาก็อยู่ทนอยู่แหละเพียงแต่ว่า อันนี้เราพูดสำหรับคนที่ว่ามีทุนเนาะมีต้นทุนนะฮะมีมีมีต้นทุนที่ว่าจะทำ สำหรับคนที่มีต้นทุนตอนนี้จากจากที่ใช้เชือกนะ จากที่ใช้เชือกตอนนี้เขาตอนนี้เขาหันมาเขาก็หันมาใช้แบบตะข่ายแทน นะฮะ ใช้ใช้ตะข่ายสำเร็จรูปแทน แต่ก็แต่ก็ลงทุนพอๆกันแต่อาจจะถูกกว่าถูกกว่าผ้าเขียว ถูกกว่าผ้าเขียวนะครับถูกกว่าผ้าเขียวแต่ถือว่าคุ้มไม่คุ้มนะคุ้มนะ เพราะของเรามีปัญหา ใช่ป่ะของไม่มีปัญหาแล้วก็อ่า ของที่เราเลี้ยง นะฮะ ก็ไม่ก็ก็ไม่เกิดความเสียหายถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะ ก็คุ้มนะ เออก็ถือก็ถือว่าบ่อนี้บ่อนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างก็เป็นตัวอย่างอยู่นะเป็นตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างที่ว่าให้คนให้ให้คนทำตามแหละเพียงแต่ว่า คนที่คิดจะทำตามเขาเขาก็ต้องดูต้นทุนของเขานั่นแหละเนาะในส่วนนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ นะครับ ทำแล้วของไม่เสียหายเขาก็ บางคนก็ บางคนก็เขาทำเลยเขาเขาลงเลยนะเขาทำเลย ถ้าเสียเท่าไหร่ไม่ว่าเพราะเขาเพราะเขาคิดว่าเขาจะเลี้ยงนะเขายอมลงทุนตรงนี้ เออเพราะเขาคิดว่า หนึ่งความเสียหายสอง อ่ารายได้นะฮะสามการลงทุนแล้ว แล้วเราคิดว่ามันคุ้มไหมอะไรเงี้ยเขาต้องคิดหมดเลยเขาคิดถี่ถ้วนอยู่แล้ว นะฮะเขาคิดถี่ถ้วนอยู่แล้วผมคิดว่าเขาคิดว่าคุ้ม นะผมคิดว่าเขาคุ้มเขาถึงลง คิดว่าคุ้มเขาถึงทำ ถ้าไม่คุ้มผมคิดว่าเขา เขาคงไม่ทำหรอก นะฮะแล้วผมคิดว่าอาจจะมีอาจจะมีเจ้าอื่นที่ว่าทำมาก่อนหน้าเจ้านี้ก็ได้แล้วเขาไปเห็นแบบมาหรือว่าเขาคิดเองคิดเองแล้วก็ลองทำเองก็ได้ นะฮะเขาอาจจะทดลองก็ได้แต่ถ้าทดลองได้ผลก็คือว่าคุ้มไง ของไม่มีปัญหาของไม่เสียหายไงเพราะว่าผ้าเขียวเงี้ยเนี่ยผ้าเขียวข้าวเหนียวนะ เนี่ยผ้าเขียวอย่างเงี้ยเหนียว ข้าวเหนียวนะเนี่ยนะฮะข้าวเหนียวนะเหนียวกว่าตะไคร่เยอะ นะฮะ เหนียวกว่าตะไคร่เยอะถามแต่ว่าราคามันก็แพงกว่าตะไคร่นะเออนั่นแหละ เออเออที่ว่าความเป็นจริงอะเนาะความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นนะครับ อาจจะแพงกว่าแต่คุณต้องบอกว่าการต้นทุนมันก็ต้องลงทุนนั่นแหละถ้าคุณคิดจะเลี้ยงอะไรเนาะ นั่นแหละ แล้วคนที่อ่าแล้วคนที่จะเลี้ยงได้ดีหนึ่ง นะฮะหนึ่งต้องเลี้ยงอยู่แบบไกลๆอ่ะเอออยู่อยู่แบบไกลๆคือเข้าไปลึกอ่ะเข้าไปลึกเลยเข้าเข้าไปลึกเลยเข้าแบบ คือ อ่าไม่ได้อยู่ปากทางแล้วก็ไม่ค่อยแล้วก็มีต้นไม้อะไรเนี่ยที่ควบคุมมากอ่ะเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะนก ไม่รู้สินะฮะถ้าเป็นบ่อเฉยๆเนี่ยนกเยอะมากเลยไปสังเกตดูได้เลยบ่อกุ้งบ่อปลาน่ะ นะฮะนกเขาจะเยอะมากเขาจะบินอยู่งั้นแหละแต่ถ้าแต่ถ้ามีต้นไม้บ้างมีอะไรบ้างควบคุมบ่ออะไรเงี้ย นะฮะนกอะไรเขาก็ไม่ค่อยมาลงเท่าไหร่นะแต่อย่างนี้เป็นแต่อย่างนี้บ่อเปิดใช่ป่ะเนี่ยจะให้เห็นนะบ่อเปิด คือบ่อเปิดบ่อเปิดหมายถึงว่า คือไม่มีอะไรควบคุมอย่างเงี้ยอ่ะเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะเปรียบเทียบเนาะ นะเปรียบเทียบเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับคือมันโล่งเลยใช่ป่ะ นะคือโล่งเลยอย่างเงี้ย นะฮะซึ่งเขาเห็นไงตรงนู้นก็บ่อกุ้งนะฮะฝั่งนู้นก็บ่อกุ้งตรงนี้ก็บ่อปลาตรงนู้นก็บ่อกุ้งซึ่งให้อาหารซึ่งอ่าซึ่งเขาเลี้ยงให้อาหารอยู่แล้วไงเนี่ยเห็นไหม ขนาดนี้ขนาดนี้ยังบินเลยนะ นะฮะเขายังอบเชียวเลยเขาคิดว่าเราให้อาหารแต่เปล่าเลยเราไม่ได้ให้เลย นะฮะ คือนกเหล่านี้เขาจะจ้องอยู่แล้ว เนี่ยเขาจะจ้องอยู่แล้วนะครับเขารู้อยู่แล้วว่า เขารู้อยู่แล้วว่า เขาเคยมากินตรงนี้ถึงเวลาเขาต้องมากิน นกก็จะคิดไปอย่างนั้นเลยนะมันก็เหมือนกับเราตัวเราเนี่ยก็เหมือนกับตัวเรานี่แหละเราเราเคยกินจุดไหนแล้วก็ไปกินจุดนั้นอะไรประมาณนั้นแหละเออนั่นแหละ ใช่ป่ะเหมือนกัน นะแต่เราเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการลงทุนนะนะฮะบ่อหนึ่งบ่อหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆนะนะสำหรับผ้าเขียวนะ นะสำหรับผ้าเขียวไม่ใช่น้อยราคานะ ราคาผ้าเขียวกับราคาตะข่ายตะข่ายถูกกว่าเยอะ แต่ตะข่ายยังเอาไม่อยู่เลย เอาไม่อยู่เลยบางทีนกเข้าไปติดตะข่ายใช่ปะพอนกติดตะข่ายเสร็จปั๊บนะฮะ เชื้อโรคก็ลงบ่อ นะฮะ ถ้าคนเลี้ยงปลาก็ไม่เป็นไรแต่คนเลี้ยงกุ้งเนี่ยนะฮะถ้าคนเลี้ยงกุ้งนะ นกติดตะข่ายเสร็จปั๊บใช่ปะ แล้วเชื้อโรคจากที่ว่าอ่าซากนกซากอะไรนะล่วงไปก็เป็นนี่นี่เป็นเชื้อโรคอีก อ้าวก็เอาอีกแหละนะเหมือนเดิม นะครับเหมือนเดิม ก็คือ ทำให้กุ้งเรานอกได้ นั่นแหละ แล้วทีนี้เขาเลยหันมา